ทุกคนผมชอบคอมเมนต์นี้มากพอผมอ่านแล้วอ่ะมันทำให้ผมรู้ข้อดีของการเป็นตัวของตัวเองเพิ่มขึ้น1อย่างก็คือคอมเมนต์เนี้ยเขาเขียนบอกว่าเขินเลยดิซึ่งมันอยู่ในคลิปทำผลไม้ซ่าครั้งที่2เป็นคลิปที่ผมบอกว่าผมมาใช้ก๊าซผิดจากที่ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ไนตรัสออกไซด์ซึ่งอันนี้มันคือข้อผิดพลาดนะซึ่งเวลาเราทำข้อผิดพลาดอะไรที่ดูง่ายๆเช่นคิดเลขผิดขันน็อตผิดทางหรือว่าอะไรก็ตามเป็นข้อผิดพลาดที่ทุกคนก็รู้กันทุกคนทำกันเป็นหรือว่าเป็นสิ่งที่พลาดแบบง่ายๆอ่ะมันมักจะตามมาด้วยอาการเขินหรือว่าอาย เหมือนที่เขาพิมพ์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะแต่พอผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมก็ต้องมานั่งนึกว่าเฮ้ย ตอนนั้นเราเขินหรือเปล่านะหรือว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างผมนึกไปอ่ะแล้วก็มีย้อนกลับไปดูคลิปด้วยนะ ผมว่าผมไม่เขิน ไม่ได้รู้สึกอายไม่ได้รู้สึกแย่ที่ทำผิดพลาดไปครับคือคอมเมนต์เนี้ยมันอยู่ในคอมเมนต์ของคลิปสั้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าในคลิปยาวผมรู้สึกยังไงเวลาทำพลาดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เห็นซึ่งปกติเวลาเราพลาดอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกเขินเป็นปกติแหละเขาก็เลยมาเม้นบอกซึ่งถ้าเกิดเขาดูคลิปยาวเขาไม่น่าจะเม้นอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันทำให้ผมฉุกคิดได้ว่าทำไมไม่เขินวะหรือว่าทำไมไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพลาดง่ายๆพลาดโง่ๆอ่ะ ผมก็มานั่งนึกดูแล้วก็คิดได้ว่าผมว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันไม่มีใครเคยทำ หรืออาจจะมีก็ตามนะแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองไงแล้วข้อผิดพลาดเนี้ยถึงมันจะง่ายนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่รู้ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าก๊าซวิปครีมเป็นก๊าซไนตรัสออกไซด์ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าเฮ้ยมันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เอาไว้ทำโซดาขายเหมือนกันแล้วไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าไอ้สองอย่างนี้มันสลับกันได้ ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันคือการกลุยทางอ่ะเป็นการค้นพบอ่ะการแบบเดินออกไปเป็นคนแรกหรือว่าเป็นการทำโดยไม่ได้ลอกใครไม่ได้เดินตามใครไม่ได้ทำตามใครเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองสุดๆครับ แล้วด้วยคอมเมนต์เนี้ยมันทำให้ผมได้รู้ข้อดีของการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละก็คือเราไม่ต้องกลัวที่จะผิดพลาดครับเพราะถ้าพลาดมาผิดมาก็ไม่ได้รู้สึกแย่เพราะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำด้วยความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้มีใครมาจัดว่าเฮ้ยสไตล์ของคุณนะมันผิดนะ มันแปลกนะถ้าเกิดเราแต่งเพลงขึ้นมาแล้วมีคนบอกว่าเล่นผิดเล่นเพี้ยนจะเพี้ยนได้ไงเพราะมันเป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเองถูกป่ะอย่างอูโน่เหลาทองไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเพลงก็ไม่มีการร้องเพี้ยนอ่ะแต่จะเพราะหรือไม่เพราะก็คนละเรื่องนะหรือว่าพีทยังกูเนื้อของฉันเสียงอาจจะไม่ไพเราะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็ไม่ผิดเพราะว่าเป็นเพลงของเขาถูกป่ะมันเลยเป็นข้อดีว่าเราไม่ต้องกลัวผิดพลาดครับทำให้เรากล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละก็คือถ้าเกิดใครอยากที่จะทำสิ่งใหม่ค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ๆทำอะไรที่ไม่ซ้ำใครเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็จะกล้าทำสิ่งต่างๆโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะผิดไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดและไม่ต้องกลัวจะต้องเขินจะต้องอายอะไร ประมาณนี้สิ่งที่ผมได้จากคอมเมนต์นี้นะเนี่ยพอผมคิดได้ประมาณเนี้ยนะผมก็ตอบคอมเมนต์เขาไปว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขินเลยดิผมตอบไปว่าไม่เขินนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามใครและเราเชื่อว่าเราเป็นคนแรกที่ทำมันคือการค้นพบมากกว่าไม่ใช่ผิดพลาดแล้วเขินครับคนที่มาเม้นบอกเราคือค้นพบไปด้วยกันก็คือน้องที่มาบอกว่าผมทำผิดนะรู้สึกดีใจมากกว่าที่ทำออกมาแล้วสำเร็จมีคนไลค์แบบ9ไลค์อ่ะ ซึ่งถือว่าเยอะ ผมว่าเจ๋งดีก็ต้องขอบคุณที่มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนี่ยคอมเมนต์เนี้ยเขินเลยดีทำให้ผมได้ข้อมูลนี้แล้วก็ขอบคุณน้องที่มาบอกเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะ จริงๆขอบคุณไปแล้วขอบคุณอีก <laughs> ประมาณนี้คลิปนี้มาแชร์ไอเดียแชร์ข้อคิดที่ผมได้ในการทำคลิปแล้วกันประมาณนี้ครับก็ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกได้นะผมไม่เคยทำเลยคลิปแบบนี้ ก็ถ้าเกิดชอบนะก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะแล้วถ้าชอบกว่านั้นก็กดไลค์กด Subscribe มี YouTube Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ทีวี แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย